การลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีในช่วงนี้ต้องเรียกว่าถี่ยิบนะครับเช้าวันนี้ประชุมคณะรัฐมนตรีตกบ่ายลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดสุพรรณบุรีไม่ได้ไปหาเสียงนะครับนายกบอกว่าลงพื้นที่ตรวจราชการในฐานะนายกรัฐมนตรีและหมวกอีกใบหนึ่งก็คือประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาที่ดินครับ หลังการประชุมครม.พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเดินทางลงพื้นที่ที่ตำบลวังยาวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับไปติดตามการแก้ปัญหาที่ดินทำกินพบปะประชาชนที่เดือดร้อนไร้ที่ดินทำกินหนึ่งร้อยสิบสามคน แล้วก็ไป รับข้อร้องเรียนขอสิทธิ์เช่าที่ดินจัดสรรจากภาครัฐเพื่อใช้ประโยชน์ทางการเกษตรนะครับ นายกบอกว่านอกจากเดินทางมาในฐานะนายกรัฐมนตรีแล้วยังมาในฐานะประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินซึ่งทำมาหลายปีแล้วโดยขอยืนยันนะครับว่าต้องทำให้ถูกต้องเป็นธรรมกับทุกฝ่ายและเท่าเทียมกันแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานกฎหมายไม่ใช่โอนกรรมสิทธิ์แต่ให้ชาวบ้านสามารถประกอบอาชีพได้ยืนยันครับไม่ได้ทำเพื่อให้ใครมารักแล้วก็ไม่ได้ทำเพื่อเอาใจใคร
เออวันนี้รัฐบาลรัฐบาลนะผมพูดเลยนะรัฐบาลผมไม่ได้เอาคะแนนเสียงใครทั้งนั้นนะ หน้าที่ของนายกรัฐมนตรีก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกคนในประเทศก็ อันนี้เขาจะใช้แนวทางนี้สู่ที่อื่นอีกด้วยเพราะว่าการจัดคอตชมันจัดทุกจังหวัดอะนะมันก็มีปัญหาอยู่บ้างนะความไม่เข้าใจบ้างอะไรบ้างปัญหาติดขัดตรงนี้บ้างนายกก็เนี่ยนะประธานคอตช นะเป็นคนตั้งคอตชขึ้นมาเองตามกฎหมายมีกฎหมายทุกประการไปนะ ก็มารับฟังปัญหาและนำแก้ไขให้ให้ให้ อะไรลดความขัดแย้งให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรมทำนองเนี้ยนะนี่คือหน้าที่ของรัฐบาลอยู่แล้ว
ส่วนชาวตำบลวังยาวอำเภอด่านช้างหนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนก็ขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่ลงพื้นที่มารับทราบปัญหานะคะแล้วก็ฝากความหวังไว้ด้วยว่าประชาชนจะได้สิทธิ์ในการเข้าใช้ประโยชน์อย่างเท่าเทียมกันเพราะไม่ได้ต้องการจะบุกรุกพื้นที่ป่าค่ะ
ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็ที่ไม่ได้ที่ดีอะไรเลยบนเขามีแต่หินมีอะไรน้ำก็ไม่มี มีลูกมีหลานก็ไม่พอทำกินอ่ะ
เราเดินเรื่องร้องเรียนกันมานานหรือยังคะพวกชาวบ้านเรา
นานแล้วตั้งแต่ปีหกหนึ่ง จนถึงทุกวันนี้ สี่ปีห้าปีแล้วมั้ง
แล้ววันนี้นี่นายกลงมาพื้นที่เรารู้มาก่อนล่วงหน้าไหมคะ
ไม่รู้เลยว่านายกจะลงมา
แล้วเรามีความหวังไหมคะว่าถ้าลงมามันจะช่วยแก้ปัญหา
ก็มีก็มีความหวังนะเพราะว่าไอ้ เลขานายกมาวันนั้นก็ก็รู้สึกดีใจอะที่เขามาพูดให้ฟังนะเขามาว่าจะจะช่วยเข้ามาช่วยเหลือพวกเราอะ
ประนอม
ส่วนชาวตำบลวังยาวอำเภอด่านช้างหนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนก็ขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่ลงพื้นที่มารับทราบปัญหานะคะแล้วก็ฝากความหวังไว้ด้วยว่าประชาชนจะได้สิทธิ์ในการเข้าใช้ประโยชน์อย่างเท่าเทียมกันเพราะไม่ได้ต้องการจะบุกรุกพื้นที่ป่าค่ะ
ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็ที่ไม่ได้ที่ดีอะไรเลยบนเขามีแต่หินมีอะไรน้ำก็ไม่มี มีลูกมีหลานก็ไม่พอทำกินอ่ะนานแล้วตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
เราเดินเรื่องร้องเรียนกันมานานหรือยังคะพวกชาวบ้านเราแล้ววันนี้นี่นายกลงมาพื้นที่เรารู้มาก่อนล่วงหน้าไหมคะแล้วเรามีความหวังไหมคะว่าถ้าลงมามันจะช่วยแก้ปัญหา
จนถึงทุกวันนี้ สี่ปีห้าปีแล้วมั้งไม่รู้เลยว่านายกจะลงมาก็มีก็มีความหวังนะเพราะว่าไอ้ เลขานายกมาวันนั้นก็ก็รู้สึกดีใจอะที่เขามาพูดให้ฟังนะเขามาว่าจะจะช่วยเข้ามาช่วยเหลือพวกเราอะ
ปัญหาที่อำเภอด่านช้างเริ่มแก้ไขมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ประชาชนเรียกร้องเรื่องของสิทธิการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ที่ได้รับการจัดสรรของรัฐ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค เลขาธิการนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยความเป็นธรรมและเร่งรัดการปฏิบัติราชการ ลงพื้นที่ไปก่อนหน้าแล้วนะครับ ไปพบกับชาวบ้านที่อำเภอด่านช้างก่อนที่นายกจะเดินทางไปในวันนี้ครับ